ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดสดเมืองอาสพรนะครับ ตลาดสดวันจันทร์ จะพาเพื่อนๆ ทุกคนไปชมบรรยากาศตลาดสดนะครับ ตอนนี้ก็สายแล้ว คนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ฝากติดตามด้วยครับ ขายหยัง ขายดีบ่ครับ
เออ ดีอยู่ได้ ขายยาก
มัดเท่าใดนี่
สองมัด 5,000
สองมัด 5,000 เออ เอาสอง
จักมัด
เอาสองมัด ไอ้นี่ผักหยังนี่
ผักสลัด
ผักสลัด ขายจังใด
ถุง 6,000
หืม
ถุงละ 6,000
เออ คือบ่ห้า เออ อ่ะ ก็พอดีเป็น 10 นี่
เออ
โอ้ ขายหลายคนเบิดเลย โอ้ย ข้าวโพดขายจังได๋ข้าวโพด
โลละ 15,000
แก่อยู่บ่ คือเป็นตาแก่แท้
แก่อยู่
ฮะ เอา ได้จักโลบ่ เอาโลเดียวพอ โอ้ มันสามอัน นี่ อันนี้เอิ้นหยังเนี่ย เขาเอิ้น บ้านเจ้าเอิ้นหยัง อันนี้เขาเรียกหยัง
มะลินไม้ มะลินไม้
มะลินไม้ ขายจังใดตอนนี้
ฝักละ 5,000
ฮะ
ฝักละ 5,000
เออ มาพี่น้อง